Good morning, everyone. How are you doing today? I drink coffee mix Ovaltine and I take two Ovaltine for Papa. มื้อนี้กิน ovaltine จ้าพี่น้อง กินกาแฟผสม ovaltine กับเฮ็ดชง ovaltine ให้พ่อใหญ่ ก็เป็นชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเช้าจ้า กิน ovaltine เสร็จแล้วก็ทำอาหารเช้าให้พ่อใหญ่ Breakfast Breakfast เฮาก็มื้อนี้ก็น่าจะเป็นขนมปังล่ะจ้ะ ขนมปัง and ham and cheese แล้วก็ไข่ดาวล่ะ กิน ovaltine แล้วพุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็นๆ ตอนเช้าตื่นขึ้นมากะ กินน้ำร้อนๆ รองคอลงไปซะก่อนจ้าพี่น้อง กะอาหารของอังกอร์กะง่ายๆ จ้า กินหยังก็ได้ บ่ยาก เพิ่นพากินหยังกะกินอันนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> เห็นช้างขี้ก็ขี้ตามช้าง <laughs> เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามแม่นบ่จ้า เฮาอยู่ไสเฮาก็อยู่ได้จ้า ถ้าเฮาบ่เรื่องมาก